สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นแนวทาง มัดรวมสี่ลาวของวันที่สองเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางเนาะจ้ะก็คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดแอดกะกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่หนึ่งกันก่อนเนาะก่อนเฮาจะไปรับชมแนวทาง มัดรวมสี่ลาวเนาะจะมีลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี นะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งผลเนาะจ๊ะผลวันที่หนึ่งลาวสตาร์ผลที่ออกหกศูนย์เก้านะจ๊ะหกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเข้าในตารางวันนะจ๊ะส่วนสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ลดไปเนาะ ลาว วี ไอ พี แปดสองเจ็ด แปดสองเจ็ดหลุดนะจ๊ะแต่ว่าหลักร้อยมากนะจ๊ะเนาะหลักร้อยเข้าเป็นเด่นแปดวิ่งเนาะจะได้เป็นตัววิ่ง ส่วนสองเจ็ดหลุดไปนะจ๊ะศูนย์แปดเข้าเด่นแปดวิ่งรูดมาตัวเจาะได้ตัวกลับนะจ๊ะแปดศูนย์ ศูนย์แปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสองหลุดนะจ๊ะหกห้าเข้าเด่นห้าวิ่งรูด ตัวเจาะไม่มานะจ๊ะเข้าเฉพาะตัววิ่งรูดเนาะลาวสามัคคี วี ไอ พี หกสองสอง หกสองสองกะรูดนะจ๊ะหาหกกะมาอีกรอบเนาะเขาเป็นเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะเด่นวิ่งรูดตัวเจาะไม่มานะจ๊ะสรุปคลิปนี้นะจ๊ะเขาลาวสตาร์ลาวสตาร์ศูนย์เก้าตารางวันนะจ๊ะลาว วี ไอ พี ศูนย์แปดได้ตัวเจาะตัวกลับแปดศูนย์เนาะ นอกนั้นก็รูดไปเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าเขาเป็นเด่นหาแปดวิ่งรูดเนาะจ๊ะถ้ารูดหาเนาะจ๊ะรูดหากะมาลาวสตาร์ วี ไอ พี หกห้าสามัคคี วี ไอ พี ห้าหกนะจ๊ะถ้ารูดแปดเนาะรูดแปดมาลาว วี ไอ พี ศูนย์แปดนะจ๊ะแล้วก็ได้ชุดสามตัวเป็นวิ่งเนาะ ส่วนตารางวันเนาะจ๊ะตารางวันก็จับเข่าศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งก็มาเนาะจ๊ะเนาะสองก็มาเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะก็เข้าไปคู่หนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าใน ลาว วี ไอ พี เนาะเฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะจ้ะเนาะในการรับชม วันที่สองวันที่สองให้เด่นที่ ศูนย์เก้าวิ่งรูด ตารางวันสี่หนึ่ง แปดห้าสามารถจับสองตัวสามตัวได้เนาะจ้ะนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะส่วนตัวจอก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ห้า ศูนย์หก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะเนาะกลับหัวกลับหางเอานะจ๊ะส่วนเลขสองตัวนี่อย่าลืมไปกลับเนาะมาคู่ใดชอบคู่ใดก็ไปกลับน้ำเนาะจ้า ส่วนตัวเน้น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า เก้าหนึ่งเก้าห้าเนาะ มีตัวมากตัวชอบจดได้แคปได้เลยเนาะจ้ะเนาะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทาง ถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะส่วนตัวเด่นกับตารางว่านสามารถนำไปจับใส่ตัวที่เฮามักได้เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะจ้า สวัสดีค่ะ